มรรค ธรรมะที่ควรเจริญ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ซึ่งสรุปลงในหัวข้อ มรรคธรรมะที่ควรเจริญของอริยสัจสี่นั้น มีหลายหัวข้อด้วยกัน โดยมีมงคล 38 ประการ มงคล 38 ประการ ซึ่งเป็นคุณธรรม ที่หากยึดปฏิบัติแล้วจะส่งให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงมงคลที่ 19 งดเว้นบาป บาป คือสิ่งของที่เสีย เรามีชื่อเรียกต่างๆกันไป เช่น บ้านเสีย เราเรียกว่าบ้านชำรุด อาหารเสีย เราเรียกว่าอาหารบูด เป็นต้น คำจำพวกที่ว่าบูด ชำรุด แตก หัก ผุพัง เน่า ขึ้นรา ต่างๆเหล่านี้ ถ้าพูดรวมๆเราเรียกว่าเสีย หมายความว่ามันไม่ดี อาการเสียของจิตก็เหมือนกัน เราเรียกแยกได้หลายอย่าง เช่น จิตเศร้าหมอง จิตเหลวไหล ใจร้าย ใจดำ ใจขุ่นมัว และอื่นๆอีกมากมาย แล้วแต่จะบอกอาการทางไหน คำว่า เศร้า หมอง เหลวไหล ต่ำทราม ร้ายกาจ เป็นคำบอกว่าจิตเสีย ซึ่งสิ่งที่ทำให้จิตเสียนี้ ทางพระพุทธศาสนาท่านใช้คำสั้นๆว่าบาป คำว่าบาปจึงหมายถึงสิ่งที่ทำให้จิตเสีย คือมีคุณภาพต่ำลงนั่นเอง ไม่ว่าจะเสียในแง่ไหน ก็เรียกว่าบาปทั้งสิ้น บาปคือสิ่งที่ไม่ดี เสีย ความชั่วที่ติดตัว ซึ่งไม่ควรทำ ท่านว่าสิ่งที่ทำแล้วถือว่าเป็นบาปได้แก่ อกุศลกรรมบท10 คือ 1. ฆ่าสัตว์ 2. ลักทรัพย์ 3. ประพฤติผิดในกาม 4. พูดเท็จ 5. พูดส่อเสียด 6. พูดคำหยาบ 7. พูดเพ้อเจ้อ 8. โลภอยากได้ของเขา 9. คิดพยาบาทปองร้ายคนอื่น 10. เห็นผิดเป็นชอบ งดเว้นจากบาป หมายความว่าอย่างไร งดหมายถึง สิ่งใดที่เคยทำแล้วหยุดเสียเลิกเสีย เว้นหมายถึง สิ่งใดที่ไม่เคยทำ ก็ไม่ยอมทำเลย งดเว้นจากบาปจึงหมายความว่า การกระทำใดก็ตามทั้งกาย วาจา ใจ ที่เป็นความชั่ว ความร้ายกาจ ทำให้ใจเศร้าหมอง ถ้าเราเคยทำอยู่ ก็จะงดเสีย ที่ยังไม่เคยทำ ก็จะเว้นไม่ยอมทำโดยเด็ดขาด ผู้ที่ปรารถนาหาความสุขความก้าวหน้าทั้งหลาย จึงต้องฝึกใจตนเองให้งดเว้นบาป ซึ่งทำได้โดย ต้องฝึกให้ใจมีหิริโอตตัปปะเสียก่อน หิริคือความละอายต่อบาป ถึงไม่มีใครรู้ แต่นึกแล้วกินแหนงแคลงใจ ไม่สบายใจ เป็นความรู้สึกรังเกียจ ไม่อยากทำบาป เห็นบาปเป็นของสกปรก จะทำให้ใจของเราเศร้าหมอง จึงไม่ยอมทำบาป โอตตัปปะ คือความเกรงกลัวผลของบาป เป็นความรู้สึกกลัว กลัวว่าเมื่อทำไปแล้ว บาปจะส่งผลให้เกิดความทุกข์ทรมานแก่เรา จึงไม่ยอมทำบาป อานิสงส์ของการงดเว้นบาป 1. ทำให้เป็นคนไม่มีเวรไม่มีภัย 2. ทำให้เกิดมหากุศลตามมา 3. ทำให้โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน 4. ทำให้เป็นผู้ไม่ประมาท 5. ทำให้เกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น 6. ทำให้จิตใจผ่องใส พร้อมที่จะรองรับคุณธรรมขั้นสูงต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล และขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณค่ะ